วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันนะครับ และโหมดที่ผมเล่นในวันนี้นะครับ เป็นโหมดเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft เปิดเข้ามานะครับ เราตัวเปล่าไม่มีอะไรเลย ขั้นตอนแรกนะครับในการเล่นเกมนี้นะครับ เราจะต้องตัดไม้นะครับ เพื่อ craft ของเป็นสิ่งแรกนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็สร้างโต๊ะ craft กัน สิ่งที่ผม craft ออกมานะครับ ก็จะเป็นขวานตัดไม้นะฮะ ไม้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องใช้มากๆเลยนะครับ ในการดำรงชีวิต สิ่งที่ผมไม่ลืมนะครับนั่นก็คือดาบนะครับ เอามาหาล่าสัตว์นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในเนื้อแกะเนี่ยก็จะมีขนแกะ ซึ่งเราสามารถมาทำโต๊ะนอนหรือว่าที่นอนเราได้นะฮะ พอเราเดินมาสักพักนะครับ เราก็มาเจอในโถงถ้ำแห่งหนึ่งนะครับ มาเจอน้อนซอมบี้ของเรานั่นเองนะครับ อยู่ตัวเดียวก็จัดการเรียบร้อยนะฮะ ส่วนหินดำๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถ่าน และถ่านก็เป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะครับ เราก็เอาไปทำแสงไฟได้นะฮะ หรือว่าทอร์ชของเรานั่นเอง ตัดภาพมาหาของกินกันนะครับ อันนี้น้องหมูอูดเราจัดการเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างและทำสเต็กกันนะครับ ทุกคน เป็นสเต็กหมูนั่นเอง ไม่ต้องหนีไปไหน มานี่ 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 เชื่อไปทีหนึ่ง เมื่อเราได้อาหารแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มองหาสร้างบ้านของเรานั่นเอง แต่ผมมองว่าเราจะสร้างเป็นกระต๊อบกันดีกว่านะครับ ทุกคน ผมมองว่าที่สูงเนี่ยสำคัญที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะสร้างบ้านบนต้นไม้นะครับ เป็นกระต๊อบเล็กๆ นี่ ถ้าผมสร้างบ้านบนดินแบบทั่วไปนะครับ ผมมองว่ามันจะเวลาเราไปหาไกลๆนะครับ หรือว่าไปฟาร์มของหรือถ้ำไกลๆเนี่ย เราจะหาบ้านตัวเองไม่เจอนะครับ โดยที่ว่าตัวเองเป็นคนเฟอะฟะด้วยนะ ก็คือเราทำบ้านกันหามรุ่งหามค่ำกันเลยนะฮะ ไม้ไม่พอเราก็ต้องมาตัดในตอนกลางคืนกันอีก ใช่แล้วครับ ตัดไปตัดมานะครับ ก็เจอเจ้าถิ่นนะครับ มายิงธนูใส่ เราจะสู้ฮะ นี่มารบกวนการทำบ้านของเรา จัดกัน หนึ่งไม่โดน ไปทีนึง เอาดิ ซัดเต็มที่ไปเลย มา ดาบไม้ก็ดาบไม้เถอะ แตกไม่กลัว มาเรียบร้อยไปหนึ่งทีมืดค่ำแล้วเราก็ต้องสร้างโต๊ะนอนกันนะครับ เราจะไม่นอนก็คงเป็นไปไม่ได้ ขอนอนสักหน่อยหนึ่งละกันนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ ยังนอนไม่ทันหายง่วงเลยคนดูบอกตัดภาพมาที่ตรงนี้อีกแล้ว ใช่แล้วครับ เรามาหาถ้ำฟาร์มกันนะฮะ แล้วผมก็สังเกตได้ว่าใต้น้ำนะ มันมีเหล็กอยู่ อ้าว ใช่แล้วนี่คือสิ่งที่เราตามหา แต่ว่ามันต้องใช้อุปกรณ์ที่มีค่ามากนิดนึงนะครับ นั่นก็คือตัว pickaxe ของเรานั่นเองนะฮะ ในการทุบเหล็กออกมา ซึ่งมันแข็งมากๆ บวกกับอยู่ใต้น้ำ เราก็ต้องใช้การตีเข้าไปเรื่อยๆ ตีแล้วก็ลุกขึ้นมา หาอากาศหายใจแล้วก็ลงไปตีกันอีกนะทุกคนโหกว่าจะได้มาตรงนี้นะ ผมใช้เวลาอยู่ประมาณเป็นชั่วโมง อันที่จริงมันไม่ถึงหรอกครับ ผมก็พูดเวอร์ไปงั้นแหละทุกคน และตอนนี้นะครับเราก็กลับมาบ้านนะเพื่อ craft ของนะฮะ สิ่งที่เราจะ craft นะครับ นั่นก็คือเราเอาเหล็กที่เราได้มานะครับ มาเผา แล้วก็จะมาตีเป็น pickaxe หรือว่าอีเตอร์ของเรานั่นเองนะฮะ ทีนี้เราก็จะได้ตีเหล็กกันยาวๆ หรือว่าทุบหินไปเรื่อยๆนะฮะ และตอนนี้นะครับเราก็จะมาหาของเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่เราจะไปฟาร์มกันยกใหญ่นะครับ และตอนนี้เราก็ฟาร์มถ่านกันไปเรื่อยๆนะฮะ สิ่งที่เราจำเป็นนะครับ นั่นก็คือถ่านนะครับ มา craft torch นะครับ หรือว่าโคมไฟนะครับ เพื่อเวลาที่เราเนี่ยเข้าในถ้ำไปเนี่ยมันต้องใช้มากๆเลย ฟาร์มไปฟาร์มมานะครับ เจอเหล็กจำนวนมากนะครับ ไม่ยอมครับ เราต้องเอาไปให้ได้นะฮะทุกคน ถึงแม้ว่าอุปสรรคมันจะตกลงมาข้างล่างนะครับ มันน่ากลัวซะเหลือเกิน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจัดการได้นะฮะ ลงมาอีกหน่อยก็เจออีกนะทุกคน แหม ฟาร์มใกล้ๆบ้านแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการมาตรงนี้มากๆเลยครับทุกคน แหมถ้าเจอเพชรด้วยนี่คือจะดีมากๆเลยนะครับ เมื่อเราได้อุปกรณ์ที่ครบแล้วนะครับ เช่นถ่านพวกเนื้อสัตว์นะครับ เราก็จะมา craft เรือของเรานั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปสำรวจถ้ำนะฮะ แต่ถ้ำเนี่ยผมสังเกตเห็นแล้วว่าถ้ำด้านหน้าเราเนี่ยมันมีลาวา ซึ่งยิ่งมีลาวายิ่งดีนะครับ มีโอกาสได้เจอเพชรเยอะมากๆเลยนะครับ ใช่แล้วครับ เราต้องไปที่นั่นนะฮะทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับ เนินเขาด้านหน้าที่เราไปกันนะครับ ตรงนั้นน่ะ เราจะไปสำรวจให้หมดเลย มาถึงละลง มาเดี๋ยวเราทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้กันนะครับ เวลาเรากลับมาเราจะได้เจอว่าเราจอดเรือไว้ตรงนี้ คือจะบอกว่าถ้ำที่เราเห็นเนี่ยโคตรลึกเลยครับทุกคน อันนี้คือลาวาที่เราเห็นระยะไกลจากบ้านเรานะครับ แต่ว่าถ้ำข้างหน้าเราเนี่ยโคตรลึกเลย โอ้โหแม่งโคตรน่าสำรวจมากเลยครับทุกคน ไหนขอดูสักหน่อยซิว่าลึกแค่ไหน ลึกจริงด้วยครับทุกคน ปะเราไปเข้าอีกทางนึงดีกว่านะครับ ผมว่าทางนี้มันเข้ายากเกินไป อุ๊ย ติดไฟ <laughs> ไปโดนมันเฉย ขอเล็งทางลงก่อนนะครับ ว่าเราจะลงทางไหนดี แต่ผมเห็นเนี่ยถ่านเนี่ยเยอะมากๆเลย ข้างในนี่โคตรมืดเลยครับทุกคน ท็อตเนี่ยสำคัญมากที่สุดเลย มันมาแล้ว creeper มา2ตัวดิ ไปเอาไปไหนอ่ะอ๋อไปแล้วหนึ่ง คือมันระเบิดทีนี่มันไปด้วยกันเลยเนี่ย เฮ้ยยังมีอีกเหรอ ขอเจ๊กหน่อย เห็นในพวกนี้ผมนี่ชอบเลยนะทุกคน เวลาเห็นมันแบบมันแวบๆเนี่ยชอบไปแอมมันก็ขอหน่อย <laughs> ช่วยทีช่วยทีนี่ ดูดิมีอีกไหม อุ๊ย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 ตรงนี้ทางตันนะครับ ไม่มีละ เนี่ย นี่ขอหน่อย ขอหน่อย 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 <laughs> ขออีกทีนึง ขออีกที เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้ติดนะครับ ขอกินหน่อยนะ เติมพลัง รู้สึกว่าใช้พลังงานไปเยอะเหลือเกินนะฮะ ป่ะ เดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อเลยดีกว่า โอ้โห ข้างล่างนี่เพียบเลยไม่ลงแล้ว อุ๊ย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  ขอติดไฟแป๊บ เห็นแล้วแป๊บแป๊บ ขอกลับหน่อยมา นี่คือเหล็กของเรานะฮะ ขอหน่อย ขอหน่อย ผมรู้สึกว่าในระหว่างที่เราสำรวจนะครับ เราจะเจอ creeper นี่โคตรเยอะเลยนะฮะ แล้วเราก็ชอบไปแหย่มมันด้วยดิ <laughs> คือเห็นไอ้พวกนี้ไม่ได้แล้วแหย่มแหย่มแหย่มตุ้มนี่ ไงชอบนะมันน่ารักดีนะ creeper ของเราอ่ะป่ะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการฟาร์มกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ เจอเหล็กบ้างแล้วก็เจอพวกถ่านบ้างนะครับแต่ส่วนมากนะครับเราก็จะเก็บเหล็กนะครับเพราะว่าเหล็กเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับในการขุดในที่นี้นะครับเราก็จะไปขุดพวกเพชรนะครับเพราะเพชรนะครับเราจะสามารถที่จะมา craft ของที่แข็งแกร่งได้นะครับหรือว่าตีแตกยากนั่นเองแล้วก็ใช้ของพวกอีเตอร์พวกอะไรพวกเนี้ยจะมีประสิทธิภาพมากๆนะครับ แหมทำงานมันก็มีหิวกันบ้างนะครับขอแวะมัมหน่อย และในตอนนี้นะครับเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับก็จะเจอเหล็กซะส่วนใหญ่นะครับเจอทีก็เจอเยอะมากๆเลยนะฮะนี่อย่างเช่นตรงนี้นะครับเราจะเอาอยู่ที่สูงนะครับเราก็ต่อบล็อกขึ้นไปนะและคือแบบแม่งต้องอยู่ที่บนด้วยอ่ะคือแบบอยู่ข้างล่างก็ไม่ได้นะเราก็ต้องใช้การต่อบล็อกขึ้นไปนะครับ แน่นอนครับเราต้องใช้ความพยายามขั้นสูงนิดนึงนะในการขึ้นไป สิ่งที่ได้มาเราก็จะคุ้มค่านั่นเองนะครับทุกคน ดูสิ เฮ้ยมันก็ได้เยอะเหมือนกันนี่ว่า สวยเลยอ่ะ ทีเดียวแม่งโคตรเยอะเลยปะลงไปข้างล่างต่อดีกว่า ฮัลโหลฮัลโหลไม่ทราบว่าเพชรอยู่ไหนจ๊ะเจอแต่เหล็กเนี่ยเมื่อไหร่จะเจอเพชรสักทีอุ๊ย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 เฮ้ยมันเยอะเกินโอเคขอหน่อยไม่บ่นถึงเพชรแล้วตรงนี้เยอะปั๊บ มีให้ผมเห็นอีกไหมเนี่ยผมอยากได้เพชรมากเลยอะ ไหนดูซิโอ้เจอแต่เหล็ก ตอนนี้ชั้นหินเริ่มเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าเราลงมาลึกมากๆแล้วนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องเก็บเหล็กเหมือนเดิมนะฮะดูซิ โอ้ผมมองว่ามัน เขาเรียกอะไรอะ <laughs> มันลงมาลึกมากแล้วอะเมื่อไหร่เราจะเจอเพชรสักทีค่อยๆลงไปนะเราลงทีนี่ตุ๊บเดียวนี่ กระเอื้อกเลยนะบอกไว้ก่อน ค่อยๆลง หมับก็ให้นี่ไง ไงใจถึงเพิ่งได้เป็นไง เจ็บ <laughs> เจ็บ เจ็บ เจ็บแต่คุ้มนะลงมาหม่ำก่อนเลยเพิ่มเลือดไป นี่ผมว่าตรงนี้มันมีอะไรแปลกๆนะฮะได้ยินเสียงด้วยขอขุดไปดูหน่อยแล้วกันฮะเร่งความเร็วไปจริงๆผมว่าจะไม่ขุดตรงนี้แล้วนะฮะแต่ว่ามันเอะใจเห็นแสงไฟด้านล่างขอขุดไปดูสักหน่อยด้วยความสงสัยนะ <laughs> พอลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับเราก็เจอไอ้มุมหนึ่งตัวแล้วก็ creeper อีกหนึ่งตัวนะครับ แหยมแหยมต่อ อยู่เฉยไม่ได้นี่เราเนี่ยเราเฟอะฟะซุ่มซ่ามด้วยนี่ไปทีหนึ่ง มาพี่มุมจ๋า พี่มุมจ๋าเดี๋ยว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 ผม นี่ซัดไปก่อนเลยหาจังหวะไม่ได้โว้ยเดี๋ยวโอ้โห เจ็บ เจ็บ เจ็บไหมล่ะโอ้โหกินไม่ทันเลย <laughs> ขอสำรวจก่อนแล้วกันนะอุ้ยมา จะไปสำรวจไม่ทันแล้วมันมาอีกแล้ว พี่คีปจ๋าไม่ใช่พี่คีปนี่พี่ซอมเดี๋ยวพี่ซอมผมตั้งจังหวะได้แล้วนะผมบอกไว้ก่อน ไปที นี่ อย่าให้ผมตั้งจังหวะได้นะพี่ซอม แต่ดูซิข้างในมันมีอะไรวะทำไมมัน ว้าวนี่มันรังของเจ้าซอมนี่ว่า มีหีบด้วยไหนขอดูหีบหน่อยที่หีบมันมีอะไร มีแผ่นเสียงเหรอเอาแผ่นเสียงไว้เปิดเพลงใช่ไหมแล้วก็ขนมปังผมว่าขนมปังนี่น่ากินมากเลยนะ <laughs> เป็นพลังงานได้นะครับเราอยู่ข้างล่างเนี่ยเราไม่มีพวกเนื้อสัตว์นะครับเราก็ต้องใช้ขนมปังในการกินนะฮะเพราะนั้นเราจะเอาขนมปังไปนะครับแล้วก็ หมดแล้ว คือผมเข้ามา ก็หมดแล้วแค่นี้แหละนะฮะปะเราไปฟาร์มกันต่อข้างนอกดีกว่านะครับรู้สึกว่าผมจะลงมาเนี่ยผม เอาพูดตรงๆนะผมก็ลืมทางกลับนะฮะ ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนนะแหงนดูข้างบนไว้ก่อนเผื่อจะเจอแต่ว่า <laughs> ลิบหลี่ไม่เจออะไรเลยเพราะนั้นเราก็จะเดินทางฟาร์มกันต่อไปนะครับผมว่าเราลงมาลึกเกินนะครับเราขอขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่าเพราะว่าเราเห็นแสงทอร์ชของเราข้างบนนะครับเหมือนผมจะเห็นอะไรแวบๆนะครับสีฟ้า ขอขุดเลยขอขุดเลยนี่ไงเพชร diamond ได้แล้ว1อันนะทุกคน diamond หรือว่าเพชรของเรานั่นเองขอดูก่อนซิมีไหมหรือว่ามีแค่อันเดียว มีไหม ไม่มีครับอย่างน้อย1อันก็ยังดีครับทุกคน เห็นไหมการฟาร์มของเรานี่คือเป็นผลสำเร็จแล้วครับได้เพชรมาตั้ง1ก้อนนะครับแต่ก็งงเหมือนเดิมครับว่าทางกลับมันกลับทางไหนเดินไปมั่วๆเมื่อกี้นะฮะยังเจอเพชรเลย เฮ้ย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 ข้างล่างนี่หน้าฟาร์มขอฟาร์มหน่อยแล้วกัน ผมจะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันท็อตอุ้ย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 เดินมั่วๆมาเจออีกแล้ว ขอดูที่ข้างในมีไหมไม่มีไม่มีงั้นขอกลับไปทุบ ทุบ ทุบทุบเพชร นี่มั่วๆได้เฉยนะทุกคนคือเรากะว่าเราจะมั่วๆกลับบ้านหาทางกลับบ้านนะแต่ว่าเจอเพชรเฉยเพราะว่าเชื้อเพลิงเราหมดนะเชื้อเพลิงในที่นี้คืออาหารการกินเราเริ่มหมดนะ ปะ เมื่อกี้ได้2ละ2ละอันนี้3 3แล้วก็4 4มีอีกไหมขอเช็คก่อน มีอีกไหมไม่มีเฮ้ยเราได้4อันนี้คือเดินมั่วๆนี่คือโอเคแล้วนะ ไหนพี่คลิป พี่คลิปแน่ๆอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมเดินมาแป๊บเดียวก็เจอพี่คลิปแล้ว ขอตีพี่คลิปหน่อย วับนี่ไม่ต้องระเบิดหรอกเราใช้ดาบในการตี ตั้งทอร์ชไปก่อนนะครับเราต้องใช้ทอร์ชในการ หาแสงสว่างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไอ้พวกไอ้มอนมันจะมาเกิดเยอะนะฮะ นี่ตั้งพิเรนนะฮะ ระหว่างทางนะครับขอเก็บเหล็กไปก่อนนะครับเร่ง speed ไปเลยนะทุกคนดูแบบ speed ไปนะครับ ผมว่าเราก็ได้เหล็กมาพอสมควรแล้วนะครับเราขอ craft ชุดก่อนดีกว่าเพราะว่าชุดเราเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะฮะก็ใช้ถ่านหินแล้วก็เหล็กดิบนะฮะเหล็กดิบใช้เข้าไปเผาเข้ามาก็จะเป็นเหล็กแท่งนะครับ ขอกินไปด้วยเลยแล้วกันนะครับในการระหว่างรอตีนะฮะ เราได้มานะครับเราก็จะทำพวกชุดเกราะนะครับพวกหมวกพวกกางเกงพวกรองเท้านะครับแล้วก็ พวกสิ่งอีเตอร์อะไรประมาณนี้ที่เราจะไปทุบนะอีเตอร์นะฮะ ส่วนเพชรนะครับเราจะยังไม่ใช้นะครับเพราะว่าเพชรเนี่ยหายากมากๆเลยแล้วเราก็มีน้อยด้วยมีแค่4อันเองเพราะฉะนั้นเราจะใช้เหล็กในการ craft ของไปก่อนนะครับเมื่อชุดพร้อมแล้วนะครับอีเตอร์พร้อมแล้วเราจะลงไปฟาร์มข้างล่างกันนะครับเพราะว่าผมเล็งมานานแล้วตรงนี้ขอติดท็อตก่อนแล้วกันเพราะว่ามันมืดเหลือเกินนะครับเดี๋ยวมอนเกิดเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวดูซิข้างบนมีอะไรให้เราไหม ได้เหล็กแล้วตรงนี้1ที่วิเหล็กนี้อีก1ที่ ทางตัน ทางตันไม่เอานะครับเรากลับไปเอาเหล็กกันเหมือนเดิมเพราะทางตันเนี่ยเราจะไม่ไปต่อนะครับ แต่ว่าบางทีนะครับผมก็จะ พี่เลนนะครับขุดต่อที่ทางตันนะครับเจอของดีแต่ที่นี้นะขี้เกียจนะครับเราก็เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ระหว่างทางนะครับเราก็จัดการโซโล่ไป พวกเหล็กพวกอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวแวบๆทุกคนเห็นไหมผมเห็นสีฟ้าอีกแล้วรู้สึกว่าจะเป็นเพชรข้างล่างนะครับขอเอาตรงนี้ก่อนแล้วก็ลงไปเนี่ยค่อยๆลงวับนี่ไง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 อุ้ยเพชรอุ้ยข้างข่าวตกใจเฮ้ย เดี๋ยวพี่มาเอาเพชรน้องใจเย็นใจเย็นไม่ให้ตั้งตัวใจเย็น นั่นแน่มีโล่นี่ไปก่อนหนึ่งทีไหนดี ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ตั้งก่อนตั้งก่อนนะฮะเดี๋ยวมันมา อุ้ยสองที่เลยนี่ว่า สวยเด้ มาอีกหนึ่ง5อัน นับด้วย6 7 7อันนับรอด้วยเป็นไง7อันนี้สร้างอะไรได้หลายๆอย่างแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็จะเก็บไว้ก่อนนะฮะ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับลาวาทางตันแล้วนะครับสามารถไปได้นะถ้าผมไม่ขี้เกียจไปนะลงมาตรงนี้ก็อุ้ย โอ้โห พี่คลิป เดี๋ยวไอ้นี่ก็ยิงจังเลยขอจัดการโซโล่มันก่อนเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นพี่คลิปผมเรียงคิวมาทีละคิว ค่อยๆมา ค่อยๆมาเด้ ไม่นะเอ็งไม่ไปเหรอวะ ยิงมานี่พี่มีโล่นี่ซัดไปดิขอซัดที ยิงนักเหรอ แห้วไป ฮึบ แน่ระหว่างเดินมานะครับเจอ น้องซอม จัดการไปมีแค่ตวง งงทางกลับนะฮะทุกคนเราก็เดินไปมั่วๆก็เจอเองนะฮะ มา จังหวะนี้ ซัดไปหนึ่งที สองทีสามที ซัดบืดไป จังหวะนี้อีกหนึ่งที อีกหนึ่งทีอีกหนึ่งที เราได้จังหวะนะครับพี่น้องมุมมาอีกแล้ว กิ๊กก๊อกเลยอ่ะคือแบบคือถ้าเราจังหวะได้แล้วนะครับเราสามารถ เดี๋ยวให้พากหน่อยไม่ได้หรือไงวะ เดี๋ยว โอ้โห ติดไฟแป๊บหนึ่งแป๊บติดทอสก่อนนะถอดเดี๋ยว ยังไล่ยิงอีกเหรอ เดี๋ยวเจอกันฮะ ดาบหิน มาใช้ดาบหินสู้ มาซัดรัวๆเดี๋ยว บึ๊บนี่ไฟหนึ่งที พี่ซอมเหมือนจะทำอะไรกับพี่เขาเรียกอะไรวะตัวขาวๆทุกคนใครรู้จักผมลืมชื่อแล้ว ขอชื่อคลิปหน่อย คีเปอร์เนี่ยผมรู้จักนะแต่ชื่อขาวมันชื่ออะไรวะ ใครดูถึงตอนนี้นะบอกผมหน่อยแล้วกันนะ มาไม่กลัวหรอกพี่ซอม ตรงนี้ทำไมมันเยอะจังวะมันโถงใหญ่หรอ มา คือถ้าจังหวะเราได้นะครับเราก็จะตีได้สบายๆนะครับ 3-4 ทีหวดสับไป1ขึ้นไป มับอุ้ยโอ้เดี๋ยว1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอ้ หนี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 เยอะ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 เจ็บเจ็บเจ็บใจเย็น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  ลงมาล่างก่อนลงมาล่างก่อนลงมาล่างก่อนมาไอตัวธนูที่มัน2 3 4เมื่อกี้ดาบหินนะเราเปลี่ยนมา4มาเถอะมา ตีแรงว่ะ นี่หมดไปแน่ ยิงมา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 มันยิงโดนเฉยเว้ย หมันไส้หมันไส้มาดิมาดิ กินก่อนเลย โอ้โหตัวพลุน <laughs> บอกเลย ปาเราฟาร์มกันต่อดีกว่าครับทุกคน ฟาร์มไปด้วยนะครับหลงทางไปด้วยครับเดินไปเดินมาอยู่ที่จุดเดิมนะ เพราะฉะนั้นเราจะแก้ขัดในการกลับบ้านของเรานั่นก็คือ หาทางกลับโดยที่ว่าเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ สิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะฮะมันมีแสงไฟด้านบนเพราะฉะนั้นไป go นี่ อันนี้มันคืออะไรผมยังไม่รู้เลยนะมันเหมือนเป็นแบบหินย้อยเหรอ น่าจะหินย้อยนะทุกคนค่อยๆขึ้นไปนะฮะเห็นแสงสว่างแล้วด้านบนของเรานั่นเองนะครับทีนี้เราได้กลับบ้านอย่างสมใจพร้อมกับเพชรอีกกี่อันก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวไปนับกันที่บ้าน สวยงามนะครับมาโผล่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> โผล่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าเราเดินกลับมาใกล้ๆเรือเราอยู่ใกล้ๆนะฮะเพราะว่าแสงของทอสนั่นเองนะฮะ ปะพายเรือกลับบ้านกันดีกว่านะครับแล้วก็จะไปนับยอดของเพชรกันนะครับแล้วก็สิ่งที่เราได้มา ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ มาเก็บของกันดีกว่านี่เพชรเราได้ทั้งหมด7อันนะครับแล้วก็เหล็กอีก100กว่าอันนะครับ ก็ถือว่าครั้งนี้ไปคุ้มอยู่นะเราได้เศษทองได้ทองมาด้วยได้ทองมา10อันนะจริงๆทองมันมีเยอะนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอามานะฮะไปฟาร์มมาแล้วนะครับให้รางวัลกับตัวเองหน่อยนะครับนั่นก็คือเอาเพชรมา craft นะครับสิ่งที่เราใช้นะครับอีเตอร์แน่นอนครับเพราะว่าเราต้องใช้ในการหาเพชรในครั้งต่อไปนะฮะและสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือดาบนะครับสิ่งสำคัญมากๆเลย โอเคให้รางวัลตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า